ก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงใต้นะครับตั้งแต่เตาปูนจนถึงราชบูรณะนะครับอนุมัติวงเงินมากว่าหนึ่งแสนล้านบาทแล้วก็เตรียมจะเปิดให้ประมูลช่วงช่วงตุลาคมนี้ครับ
ครับ
นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีคมนาคมนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้ครม.ได้มีมติเห็นชอบในการให้รถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยดำเนินงานก่อสร้างการโยธาโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะนะครับหรือวงแหวนกาญจนาภิเษกหรือรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้วงเงิน หนึ่งแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาทโดยแบ่งเป็นค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับค่าสำรวจอสังหาริมทรัพย์ สามสิบสอง ล้านบาทค่าก่อสร้างงานโยธา เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทการก่อสร้างทดแทนหน่วยงานที่ได้รับผลกระทบอีก หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านนะครับค่าจ้างที่ปรึกษาบริหารงานและควบคุมการก่อสร้าง สองพันแปดร้อย ล้านบาทและเงินเผื่อเหลือเผื่อขาดของงานโยธาอีก สามพันห้าร้อย ล้านบาทครับแหล่งเงินทุนที่จะนำมาก่อสร้างในครั้งนี้นะครับมาจากสองส่วนด้วยกันก็คือ หนึ่ง งบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ล้านบาทจะนำไปใช้เป็นค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดินและค่าสำรวจอสังหาริมทรัพย์ครับส่วนที่สองคือเงินกู้นะครับอีก แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทจะใช้เป็นค่าก่อสร้างงานโยธาค่าสิ่งก่อสร้างทดแทนหน่วยงานที่ได้รับผลกระทบค่าจ้างที่ปรึกษาและค่าสำรองเผื่อเหลือเผื่อขาดหลังจากนี้รฟม.สามารถดำเนินการประกวดราคาก่อสร้างได้เลยนะครับแต่ว่าต้องรอให้คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมรับทราบผลการศึกษา อี ไอ เอ ก่อนจึงจะสามารถลงนามสัญญากับผู้ชนะการประมูลได้เบื้องต้นตั้งเป้าไว้แล้วนะครับจะเริ่มเปิดประมูลหาผู้รับเหมาในเดือนตุลาคมนี้และจะทราบผลในเดือนสิงหาคมปีหน้าหลังจากนั้นงานก่อสร้างก็จะเริ่มในปลายปี หกสิบเอ็ด และเปิดให้บริการช่วงปี หกสิบหก ถึง หกสิบเจ็ด
อืม
ขณะเดียวกันนะครับมีกรอบเวลาว่าจะออกพรดเวนคืนที่ดินภายในเดือนสิงหาคมนี้ด้วยครับ
ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ที่ตอนนี้ล่าสุดคณะรัฐมนตรีเองได้มีการอนุมัติเรื่องนี้ออกมาแล้วนะครับแล้วก็น่าจะเดินหน้าต่อสำหรับกรณีเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ซึ่งแน่นอนนะครับก็เชื่อว่าสำหรับสายสีม่วงใต้นี้นะครับก็จะมีทั้งหมด สิบเจ็ด สถานีด้วยกันระยะทางนะครับ ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตรจะแบ่งเป็นสองช่วงถ้าเป็นช่วงที่อยู่ผ่านเมืองนะครับในช่วงนั้นก็จะเป็นลักษณะของรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับระยะทางทั้งหมดประมาณ
ครับ
สิบสอง กิโลเมตรกว่าๆนะครับแล้วก็จะมายกระดับในช่วงประมาณฝั่งธนบุรีนะครับก็ประมาณอีก สิบเอ็ด กิโลเมตรอย่างที่บอกไปครับเริ่มระยะเวลาการก่อสร้างจะเริ่มประมาณปีหน้าช่วงเดือนกันยายนนะครับแล้วคาดว่าจะเปิดบริการให้ในช่วงปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ประมาณอีกสัก หกถึงเจ็ด ปีข้างหน้านะครับแล้วก็คาดการณ์ผู้โดยสารเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นต่อเที่ยวต่อวันประมาณ สี่แส นเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน อันนี้น่าสนใจนะครับสำหรับเรื่องของจำนวนนี้เพราะว่าอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสายสีม่วงเหนือ
ครับ อืม
เขามีปัญหาเรื่องของจำนวนคนที่ใช้บริการจากตอนแรกที่ตั้งเป้าเอาไว้เนี่ยค่อนข้างสูงแต่ว่าไม่ได้ทีนี้แหละครับพอเปิดสายสีม่วงใต้จะเชื่อมกันแล้วเขาบอกว่าจะเป็นการเชื่อมกันตั้งแต่ทางฝั่งของนนทบุรี
ครับ อืม
เข้ามาในกรุงเทพมหานครผ่านหัวเมืองชั้นในนะครับแล้วก็มาช่วงฝั่งของกรุงเทพชานเมืองในฝั่งของธนบุรีแล้วก็ยาวไปจนถึงสมุทรปราการ
ครับ
ต่อไปเราสามารถนั่งรถไฟฟ้าข้ามจังหวัดได้แล้ว
เออ นี่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่อีกหนึ่งโครงการของภาครัฐนะครับสำหรับการหาผู้เดินรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะครับ
ครับ
ตอนนี้ตามปกติแล้วจะเริ่มเปิดประมูลเมื่อเริ่มก่อสร้างโยธาไปได้ครึ่งปีรฟม.ยืนยันนะครับว่าไม่จำเป็นจะต้องจ้างบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน หรือ บี อี เอ็ม เป็นผู้เดินรถไฟฟ้าสายสีม่วงเหนือเพราะว่าสามารถกำหนดเงื่อนไขการประมูลว่าไม่ต้องเป็นผู้ที่เดินรถรายเดียวกันก็ได้ในเส้นเดียวกัน
ครับ อ๋อ